เมื่อเราจ่ายไฟให้ตัวแมกเนติกนะครับ หน้า contact ก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงาน คลิปนี้เราจะมาดูส่วนประกอบของแมกเนติกกันนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แมกเนติกตัวนี้นะครับจะยึดด้วย สกรู2ตัวนะครับ ด้านบน1ตัว แล้วก็ด้านล่างอีก1ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนเหล็กที่อยู่กับที่นะครับ คอยของแมกเนติก สปริงแกนเหล็ก ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นฝาครอบนะครับที่ยึดติดกับหน้า contact ของ แมกเนติกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแกนเหล็กที่อยู่กับที่นะครับ คอยของแมกเนติกตัวนี้ก็จะเป็นขดลวดนะครับ เราจ่ายไฟให้ตัวขดลวดนะครับแมกเนติก ก็จะทำงานนะครับ ขดลวดก็จะสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อจะเอาชนะแรงสปริงนะครับ ก็จะทำให้หน้า contact ต่อถึงกันนะครับส่วนการจ่ายไฟให้กับขดลวดตัวนี้นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับว่า จะใช้เป็นไฟเท่าไหร่นะครับ24 โวลต์ 48 110 220 หรือจะเป็น380 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นสปริงนะครับสปริงตัวนี้นะครับมีหน้าที่ ดันหน้า contact หลักไม่ให้ต่อถึงกันนะครับ มีหน้าที่ดันหน้า contact หลักไม่ให้ต่อถึงกันนะครับถ้า ไม่มีสปริงตัวนี้นะครับหน้า contact หลักก็จะต่อถึงกันนะครับ สปริงก็จะดันหน้า contact หลัก ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นแกนเหล็กที่เคลื่อนที่นะครับ แกนเหล็กที่เคลื่อนที่ตัวนี้ก็จะยึดติดกับหน้า contact หลักและ contact ช่วย ตัวนี้ก็จะเป็น contact หลัก ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น contact ช่วยนะครับ หน้า contact NC หน้า contact NO contact หลักจะมีด้วยกันทั้งหมด3ช่องนะครับ L1 L2 L3 ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ฝาครอบนะครับป้องกันประกายไฟที่เกิดจากการอาร์คของหน้า contact หลักนะครับ หน้า contact หลักทำมานะครับ ก็จะเกิดการอาร์คของกระแสไฟนะครับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น ฝาครอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แกนเหล็กที่อยู่กับที่นะครับ ขดลวด สปริงแกนเหล็กนะครับ เราก็จะเอาตัวแกนเหล็กที่เคลื่อนที่นะครับ ประกอบเข้ากับตัวสปริง แกนเหล็กตัวที่เคลื่อนที่นะครับ ก็จะยึดติดกับ หน้า contact หลักและ contact ช่วยนะครับ ก็จะยึดด้วยสกรู2ตัวนะครับ ด้านบน1ตัว และก็ด้าน ล่างอีก1ตัวนะครับ เราก็จะจ่ายไฟให้ตัว แมกเนติกนะครับ A1 และ A2 นะครับ สายลาย ก็จะมาเข้าที่ A1 ของ แมกเนติก ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะมาเข้าที่ A2 นะครับ แมกเนติกตัวนี้นะครับ จะใช้ไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ สถานะปกตินะครับ หน้า contact หลัก ก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้ตัว แมกเนติกนะครับขดลวดก็จะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ เพื่อเอาชนะแรงสปริงนะครับ เมื่อขดลวดสร้างสนามแม่เหล็กเอาชนะแรงสปริงนะครับ หน้า contact หลักก็จะต่อถึงกันนะครับ เมื่อเราหยุดจ่ายไฟนะครับ หน้า contact ก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น contact ช่วยนะครับ ด้านบน ก็จะเป็นหน้า contact NC ต่อถึงกัน ด้านล่างก็จะเป็นหน้า contact NO นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้ตัวแมกเนติกนะครับ หน้า contact ก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงาน เมื่อเราหยุดจ่ายไฟนะครับ หน้า contact ก็จะกลับสู่ตำแหน่งเดิม หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ